ตั้งนั่นก็มีหลาย
อ๋อ
สบายดียินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กกับสิพาทุกคนมาเฮ็ดซุป
เขาเหมือนเข้าจุดน่ะ
เมื่อนี่ปีนี้หนาวกัน
ผักนาหรือว่าซุปผักที่เฮาไปเก็บมาเนาะทุกคนเนาะ
บาง บางน้ำมันอ่ะ
มื้อนี้อ่ะมื้อนี้อาจจะมีเสียงแบบเสียงโทรโข่งแล้วก็เสียงเพลงดังหน่อยนึงแต่น้องตุ๊กก็จะพยายามเนาะ
ลุกลักเลย
ถ้าวันเดอร์มีเพลงดังน้องตุ๊กอาจจะ
มันไปใช้เพชรเข็ม
ไปฝากเสียงเอาเด้อทุกคนเพราะว่าเฮาก็ห้ามอันเขาเจ้าบ่ได้เนาะแล้วก็เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เกินก็อยู่เกินหาอาหารได้อยู่เกินแบบเฮือนที่เขาเจ้าสร้างสรรค์ได้เนาะเฮาก็จำเป็นก็เลยว่าจะมาเฮ็ดอัน
ให้ได้ตัวเนื้อก่อนเนาะ เก็บเราสิร้ายอ่ะ
เฮ็ดอัน เฮ็ดซุปผักแล้วก็เฮ็ดอันแจ่วมะเขือแล้วก็สิเฮ็ดหมก
กินเหล้า
ปลาดุกเฮ็ดหมกนั่นไปซื้อบ้านมื้ออื่นเนาะแต่ว่าซุปผักมื้อนี้คือเฮาสิเฮ็ดอันกินเฮ็ดซุปผักแซ่บๆกินข้าว
ตัดเรา
เอาเกลือ
ตัด
กิน
ใส่ด้วยมัน
เครื่องตัดเครื่องมัน
กับอันข้าวแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะ
เสื้อไว้แซมโนโนโนอือนี่หัวนี่
นี่ส่วนอันตัวป้านี่เขาแบ่งมาเหอเนาะทุกคนเนาะไอ้จ้อยแบ่งมาเหอได้ตัวป้าเยอะแล้วส่วนหมูส่วนโขมากินแบบหลายคนก็จังแซ่บอืมเราก๊อกสักสักหน่อยเด้อประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะและอันนี้เฮาคือสิเฮ็ดหมกเด้อทุกคนเด้อก็มีปลาลาดมีเอียนมีแต่แนวบ่มีเกล็ดเนาะทุกคนเนาะมีแต่แนวป้าบ่มีเกล็ดเด้อทุกคนเด้อแล้วเฮาก็สิเฮ็ดซุปผักที่เฮาเก็บมานี่ซุปผักที่เฮาเก็บมามื้อนี้จะมีผักหินแล้วก็ผักแวนเครือซุปแซ่บๆเสิร์ฟมะงาหอมๆข้าวฮ้อนๆบายอุ้ยคักสุดยอดนี่อีแม่เฮ็ดเนาะอีอีแม่เฮ็ดหมกป่าเซอดอกขิงเซอดอกขิงเด้อนี่นะ
เก็บผักบัวแม่เลย
เออเดี๋ยวไปเก็บผักบัวเหอะแม่พุดกันนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังอันแม่พุดตำกระเทียมแล้วก็ขิงเคอมักเผ็ดหรือว่ามักเอือดเนาะเกลือเสื้อเกลือแป้งนัวตำตำแล้วแล้วก็มาเสื้อนี่เนาะ
เอ็มไปเลย
แล้วก็เพิ่นก็ตืม
เอา
เดี๋ยวเอามากิน
เอาไปตอนเอ็ม
ฮะเอามา
ตืมตืมเสมอ
ไปมาน่ะอันเดียวผมช่วยไปแล้วฉันจะเอาน่ะขอเลย
เอา
หาเอาก่อนมาเลย
แล้วบัดนี้ก็จิซอยหอมเซอ
ยังเหอะถ้าเอาเงินสิมัน
ซอยหอมหอมบัวเซอเดี๋ยวนี้นะเซออันหอมบัวแล้วก็เซอผักชี
จากที่แม่พุดอันซอยผักบัวเสร็จแล้วแม่พุดก็สิเสิร์ฟผักชีแล้วก็ผักอีตู่เนาะทุกคนซอยเข้าไปใส่ผักหลายๆจึงแซ่บเด้อทุกคนทุกคนหลังจากซอยผักหอมผักแหมใส่เรียบร้อยอันนี้แม่พุดกำลังใส่ผงวิเศษหรือว่าแป้งนัวของเรานั่นเองสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะขาดแล้วก็ขาดความอร่อยแล้วก็เอามือขยำขยำคลุกเคล้า เข้ากันจ้าทุกคน เมนูนี้มีแต่สัตว์ไม่มีเกล็ดนะคะ สัตว์ไม่มี อ่าบ่มีบ่มีเกล็ดอะไร <laughs> เป็นอ่าปลาที่เป็นหมึกๆเนาะทุกคนเนาะมีปลาดุก ปลาลาด แล้วก็ปลาเอี้ยน หรือว่าตัวเยี่ยนหรือว่าปลาไหลนั่นเองเนาะทุกคนเราก็จะคลุกเคล้าเข้าไปให้มันเข้ากัน เนื้อหมกปลานี่แม่ก็จะใส่
ก็ได้แต่ก็สบายแล้วเนาะ
อ่าใบ
หากออกมาเท่านี้
ดอกขิงแล้วก็ผักหอมผักชีผักบัวแล้วก็ผักอีตู่เนาะ
แล้วอันนี้เอา
เฮาก็
ทุกคน
นั้นโตมาหุ้ม
สิห่อเด้อทุกคน นี่เอียน ปลารด บก
ลาด
เออปลาลาด <laughs> คิดว่าปลารด <laughs> นี่คนเก่าคนเดิมแม่พุทธคนนี้นี่เองที่ทำหมกปลา แล้วก็ห่อ มื้อนี้แม่พุทธจิโซ่ฝีมือในการเฮ็ดหมกเนาะส่วนน้องตุ๊กจะโซ่ฝีมือในการทำซุปผัก
เอาอัน
ตอก
ตุกน้ำมันมาไป
เอาน้ำซะเด้
แม่ที่เสื้อน้ำสัตว์เนี่ยมันจังจิบ่ไหมบ่
นี่เนาะทุกคนเมื่อเฮาอันเฮ็ดหมกแล้วเฮาสิตั้งเสื้อไฟหมกไฟก่อนแล้วเฮาจะไปนึ่งเนาะเฮาต้องได้เสื้อน้ำเด้อบ่ก็ละมันจะไหม้ นี่แม่ฟุดฮอนี่ฮอสวยเหมือนเดิมนะ อันเบอร์ตองนี่เฮาก็ไปล่นไฟมาแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮ้ยมันอ่อน แต่ว่าแม่แม่ล่นไฟนี่ก็บ่สุดเจียบปานเดินเนาะบ่อ่อน เหมือนเดิม แล้วก็เอาตอกมามัด นี่เนาะนี่คือวิธีของคน เฮ็ดห่อหมก ปากก็มีไว้จิกตอก เซียน เซียนทำห่อหมกเนาะส่วนน้องตุ๊กเฮ็ดแจ่วมะเขือหรือว่าอัน อ่าภาษาไทยนะจะจะเอิ้นซุปมะเขือเนาะซุปมะเขือแบบแบบหมก นี่บัดนี้ก็หมกปลาดุกมื้ออื่นเราก็สิแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเนาะทำบุญ ใส่บาตร ตอนเช้าเนาะทุกคน นี่เป็นตาหน้าแสบเนาะโอ้ย นี่อุ้ยข้าวฮ้อนๆ แบบ หมกสุกแล้วก็ข้าวฮ้อนๆจำ จำจนเข้าบ้านหมดแล้วความแสบนะ ถ้าไม่ห่อห่อห่อแล้วก่อนเนาะทุกคน ทุกคนสีมือแม่เด้อก็แซ่บเด้อทุกคนเด้อ
เสีย
ถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อทุกคน คือสิแม่นสุกแม่นมื้ออื่นพุ่นแหละได้กินนะ <laughs> ถ้าไปเบิ่งในคลิปถัดไปเด้อทุกคนส่วนมื้อนี้หันเฮาเฮ็ดสองเมนูคือแจ่วมะเขือแล้วก็ซุปผักเบาแล้วน้ำได้หลายน้ำได้หลายย้อยเดี๋ยวไปเฮ็ดซุปผักก่อนเด้ออันนี้คือผักที่เฮาเก็บมาเนาะนี่เนาะน้องตุ๊กก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมาลวกผักกันเลยต้มน้ำโพดๆแล้วแล้วก็ลวกเนาะทุกคนเราจะช่วยหน่อยค่ะ
ทุกคน
<laughs> ผักไปเก็บมาเมื่อแล้วก็มาซุปฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆบายข้าวไก่หน่อยหอมๆนี่เออยัดลงไปโอ้เต็มหม้อเลยทุกคนเต็มหม้อเลยจ้าเต็มหม้อเลยนี่เด้อทุกคนเอาบวงกดๆมันลงไปนิดนึงอู้ไปซุปยวนกะกะหน้าผมแห้งคือจะแซ่บเนาะทุกคนเนาะเก็บแล้วเราซุปเลยแซ่บแท้ว่าแหละลวกแป๊บนึงนะทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจับกันก่อนว่าผักเปื่อยหรือยังเปื่อยแล้วทุกคนจู้
เขาพากินไปหรอเขาโอน
แม่นบ่ อู้อายเถ่าเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคน คนถึงมันเย็นน้อยนึงก็เนาะมันกำลังกำลังห่วน เป่า เป่าให้มันเย็น เออสุผักฮ้อนๆเป็นตาแซ่บ อ่า ทุกคนวันนี้ฮักก็เอาอัน เครื่องที่เราตำเจอเนาะเครื่องที่เราตำก็จะมีขิงกระเทียมแล้วก็เกลือแป้งนัวเด้อ เซอลงไป แล้วเฮาก็คน คนให้มันเข้ากันกับเครื่องที่เราตำ ซุปผักนี่ต้องเฮ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดเนาะเผ็ดเผ็ด เค็มเค็มนัวนัวเนาะแซ่บ เค็มเค็มนัวนัว ทุกคนเมื่อกี้เอาไม้ทู่บ่บ่ได้ใจเนาะเอามือ สอกของมือมาใส่ มันห่อนต้องได้เป่า ป้าหอมหอมจ้ะทุกคน แล้วก็ซีมเบิงว่ามันเข้าเอ้ยเข้าเกลือแหละ อืม รู้สึกว่าต้องเติมมะเผ็ดน้อยหนึ่ง หรือว่ามะเอือด พริกป่นลงไปน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งปานหิมะตกเลยเนาะทุกคน แล้วก็เซอ มะงาขัว ลงไปมะงาขัวแล้วก็ตั้มแล้วเนาะ หอมๆทุกคนอยู่เวียงน้องตุ๊กอยู่เวียงจันทน์น้องตุ๊กจะอยู่นำพี่น้องเนาะอ่า แม่ปลาเพิ่นจะมักตำมะงาบ่หรือว่าแกนอึบ่ตำหือบ่ายเข่าเนาะตอนเช้าบ่ ตอนแลงบ่ให้หลานให้อันลูกเนาะทุกคน ทุกคนลองมึงเด้อ อันตำมักงาหรือว่าตำอันแกนอึ เอาอันแกน ฟักทองค่ะนะ มาคั่วอ่ะเอาแกนฟักทองมาล้างๆเวลาเขาพาดิบนะเอามาล้างๆแล้วก็เอาไปคั่วไปคั่วแล้วมาตัก เอามาตักแดดตักแดดแล้วอ่าบ่แม่นเอาไปคั่วมาล้างๆแล้วไปตักแดดแล้วเอามาคั่วเอามาคั่วแล้วตำเนาะตำทั้งเปลือกเลยเนาะ อันเมล็ดฟักทองค่ะนะ ตำทั้งเปลือกเลย แล้วก็ เอาเกลือใส่หน่อยนึงเอาข้าวใส่ นวล บายอู้แซ่บ กินตอนเช้าๆข้าวร้อนๆอู้ เอาซีนมาแหลกยังบ่แหลกนะทุกคนซุปผักกับอัน ตำ แกนั่นมาอึนะ เอาซีนมาแลกค่ะก็ไม่แลกนะ หอมๆอ่าข้าวร้อนๆเนาะ อืมอร่อย อร่อยมากๆ ใส่เกลืออีกก่อน อืม โอเค น้องตุ๊กก็จ้งง่าไปหน่อยนึง น้องตุ๊กจะไว้นวลเขาเนาะ นี่ ซุปผักเขาเสื้อจะเสื้อซับหนี แล้วก็โหยงาลงไป อร่อยหอมหอม โอเคแซ่บมาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน
มากินข้าวเลย
กินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวกับสุผัก
ถึงว่าของกินเฮาสิหน่อยเนาะเพราะว่ามันเบิ่งคือหน่อยคือเฮาเสื้อผ้าเยอะนั่นเองเนาะขนาดเสื้อผ้าหน่อยก็เต็มคือกันเนาะ <laughs> นี่กินซุปผักหินกับผักแหวนแล้วก็มีแจ่วมะเขือแล้วก็มีงาข้าวนวลงาไม่แซ่บโอ้ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บมันเดือดเผ็ดไอ้ยำ
ต้องมากินสามคำเหรอ
อ๋อมื้อนี้กินสามข้าวเนาะ
มันได้กิน
มื้อนั้นบ่ได้ซ้ำมื้อนั้นบ่ได้ยำก็ว่าแซ่บ <laughs> กินแบบนี้เจริญอาหารนี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
มันนี่แม่กินสามคำละ
อืมมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับซุปผัก นี่กินข้าวนวลงานี่แซ่บบ่ อืม หอม ซุปผัก ยั่วๆ เปื่อยมะเขือ แซ่บ กินอาหารเขียวมันเนี่ย
ต้องได้กินกับแซ่บเนาะ
อืม แซ่บแท้ไปกินเมื่อยๆอ่ะ หมกบ้าแบบอื่นอย่างบายเนาะ บายตอนสาวเขาหอนๆโอ้ยแซ่บ ไม่มีอะไรแซ่บเท่านี้แล้ว
นกกันอย่างนี้นะ ไป
นกไป
อืมแซ่บ นี่เนาะทุกคนวิธีกินเปยมะเขือจำจนเงี้ยงถ้วยเลยความแซ่บแม่น ความแซ่บหมดเนาะ แซ่บมาหมดแล้ว <laughs> ยังทานบ่แซ่บ อืมเปยมะเขือ จะเปยมะเขือต้องกินแบบเนี้ย คำนี้ อืมแซ่บๆทุกคนมาเลิกกินข้าวนำกัน อร่อยมีแต่อาหารแบบธรรมศาสตร์บานๆเนาะทุกคนเนาะ อ่ะน้องตุ๊กก็คือแบบ หวาน หวานฝนที่ตกเนาะอันนี้คือข้าวนวลง่าตอนอยู่เวียงเอ็มป่ามักเอ็มป่าเรือเมป่าเนาะมักตำกินทุกเสาเลย กับอันแกนมะอึแกนมะอึขวดตำเจอเกลือหน่อยนึงแซ่บ นกโปเลยเอาสินมาแหลกยังบุแหลกนะ ความแซ่บ <laughs> ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกศิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กขอตัวไปกินข้าวกันเด้อบ๊ายบาย